อืม
ทำไม ทำทำไม โอ้โห หลับตา อุ้ย อะไรเต้นนั้นนั้น นี่นะแล้ว
อืม
ทำได้ ทำได้
อืมหยุดแล้ว
ยังไม่เสร็จแต่ยังไม่เสร็จจัง ยังไม่เสร็จทาตาก่อน
ทาตาก่อน ว่าสีอะไร
สีฟ้าพอ ตา ที่หาแต่งหน้าให้
วันนี้ผมขออะไรกับพี่เคฟด้วยมั้ง
ล้างหน้าไปโรงเรียน เขาได้ไปโรงเรียนอยู่น่ะ
ยังไม่พอสามรุ่นแหม
ปสามอยู่จังไหนลูก ใส่สุดไปโรงเรียน
เพื่อ ยังไม่เสร็จหลับตา หลับตาก่อน หลับตา ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
แม่ไม่อยู่มันบอก สมัยปสี่ต้องไปโรงเรียน
แต่เพิ่งยังไม่เสร็จ
โอ้มันเข้าตาแม่แล้ว
ยังไม่พอ เดี๋ยวกลับมะนาวก่อน ไม่
ทำไม
เลอะ ไม่
มันเลอะ
ว่าใหญ่ได้ไปไม่ได้ไปตั้งแต่อนุบาล
เชื่อลูก เอ้ยนี่
อิหยัง จังว่าสิแม่นได้ไปแหม
มาน่ะเขาไปแต่งตัวแล้วน่ะ ก็ไปโรงเรียนแล้วหมู่ต้นหนาวก็ไปแล้วนายหยังไปกับแม่มันน่ะนะ ยายจันน่ะนะ นายหยัง ฮะ
น้าไอ
กินแล้วไปแปรงฟันล้างหน้าล้างตา ใส่สุด วันอังคารมื้อนี้ใส่สุดหยังนี่ สุดพละ เห็นเขาใส่อยู่ เดี๋ยวพ่อไปส่ง
นี่นายจะไปทำงานกับพ่อ นี่นายแต่งงานให้แม่ พ่อ พ่อ
เด็กน้อยขี่เบี้ยโป้กับขี่ข้างไปโรงเรียน
ยังไม่เสร็จใช่ไหม ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเหลืออะไร โบกตาก็ใหญ่แล้วเดี๋ยว เป็นหมีแพนด้าเลย
ไม่ ยัง ได้ที่ก่อน
เอาตาคิ้ว
ต้องตาชิว แม่
อืม
เปิดตาก่อน เปิดตาก่อน ยังไม่เสร็จเวลา นี่คือนี้
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
นั่นน่ะเพื่อนหนูอีกคนไปอีกแล้วนะ นั่งหยังนั่งเน็ตติ เป็นบ่
บ่
ผู้ใหญ่ๆ
อยากฟังใสนั่น
ฮะ
อยากฟังใส
ไม่ทาอันนี้
อืม
มันจะเข้าตาไม่ทาหรอก
ไม่นะ
โอ้ยแม่ เอาทา
เป็นคนเก่งเอ้ย
โอ้ย พอแล้วไม่ทานหรอก
ไม่
อันนี้ลง
ไม่ไม่ค่ะ หาฉันได้ติดก่อน ยังไม่เสร็จ
อะไร
จะได้ตี นะจะทาได้ตีเอามัน
โอเค
แล้วก็โดน เปิดอันนี้แต่สีแดง แล้วเปิดสีแดงก่อนนะ อาปาก อาปากอ่ะ โอเค ยังไม่หาจัง ไม่ อ้าปากก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่หา
ต้องอ้าปากไว้ก่อนเหรอ
อันนี้ เอาเสียเพียง ยังไม่นะคะ มามา โอเค
โอเคสวยยัง